ฉัน ได้ตื่นขึ้นมาพบกับโลกใบใหม่ ที่ไม่อาจจะเป็น เหมือนวัน เก่าๆ เธอ อยากรู้เหมือนกันว่าเธอจะคิดถึงบ้างไหม ในระหว่างราตรี
สวัสดีครับพบกับครูใหม่นะครับกับช่อง QOOMAISTUDIO อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรนะครับ วันนี้เราจะมานะครับ ทำ Home and Garden นะครับ อี พี นี้นะครับเราก็จะ ปู นี่ฮะ ปูกระเบื้องผนังนะครับ วันนี้เราจะปูกระเบื้องผนังเพราะฉะนั้นผนังนี้ทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นลายแบบนี้นะครับนี่นะฮะ ก็คือ เราจะปูไปเรื่อยๆนะครับ ไปก็น่าจะใช้เวลานานอยู่นะครับพอสมควรก็เดี๋ยวจะปูให้ได้เท่าเท่าที่ได้นะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ วิธีปูขั้นแรกเราจะทำยังไงนะครับอ่ะขั้นแรกนะครับ เราจะวัดระดับแผ่นนี้นะครับ แผ่นกระเบื้องนะครับ ว่าให้สูงเท่าไหร่นะครับ สูงจากพื้นเท่าไหร่แล้วก็ออกมาจากเสาเท่าไหร่มาดูด้านนี้นะครับ อันนี้นะฮะ ก็คือเราจะให้เลยเสานี้ออกมานิดนึงนะครับ การปูนะครับ เลยเสามานิดนึง เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะครับ
ฉัน ได้ตื่นขึ้นมาพบกับโลกใบใหม่ ที่ไม่อาจจะเป็น เหมือนวัน เก่าๆ เธอ อยากรู้เหมือนกันว่าเธอจะคิดถึงบ้างไหม ในระหว่างราตรี ที่แสนยาวนาน คงรู้สึกดีถ้ามีเธออยู่ คงรู้สึกดีถ้าใจเราอยู่ เคียงข้างกัน คงจะมีแต่เธอแต่เธอ ที่ฉันพร่ำเพ้อคิดถึงเธออยู่ ร่ำไป ปะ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 จะอยู่ใกล้กันในวันที่แสนว่างเปล่า ปะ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 จะอยู่ใกล้กันและทำให้โลกดูสดใส ปะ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 กับทุกเรื่องราวที่ทำให้ฉันเป็นสุข จ้าจ้าจ้า ดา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  คงรู้สึกดีถ้ามีเธออยู่ คงรู้สึกดีถ้าใจเราอยู่ เคียงข้างกัน
อ่ะนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการปูไปสามแผ่นแล้วนะครับ อันนี้แผ่นที่สามกำลังปูนะครับ อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ เราจะปูให้ เต็มนี้เลยนะครับ เต็มผนังฝั่งนี้นะครับนี่ แล้วก็นี่นะครับ ก็มีปูนนะครับ แล้วก็ปูไปแล้วสามแผ่น เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ ห้องน้ำของเรานะครับ ปูเองทำเองนะครับ ก็จะเลอะเทอะเลอะเทอะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูต่อไปครับ ก็ แสงเข้าหน้านะฮะก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับ กระเบื้องที่เราปูนะครับ เราปูกระเบื้อง ผนังนะครับ ห้องน้ำนี่นะฮะเราปูไปแล้วนะครับ จากครั้งที่แล้วที่เราปูไป สองสามแผ่นนะครับ ตอนนี้เราก็ปูได้ เยอะขึ้นมาแล้วนะครับถึงประมาณนี้นะฮะ ให้ดู อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ ปึ๊บ นี่ นี่คือกระเบื้องที่เราปูไปแล้วนะครับ ก็เราก็จะปูขึ้นไปอีกนะครับ ให้เกือบเต็มเลยเนี่ย เนี่ยตอนนี้ก็เว้นช่องไว้นะครับ พอปูแล้วก็ดูสวยงามดีนะครับ ผมว่า โอเคเลย เดี๋ยวก็ดูตอนทำต่อไปครับ
ฉัน ได้ตื่นขึ้นมาพบกับโลกใบใหม่ ที่ไม่อาจจะเป็น เหมือนวัน เก่าๆ เธอ
ก็ตอนนี้นะครับเราจะใส่กระจกนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะใส่กระจกเสร็จแล้วให้ดูนะครับ เก็บเกรียงก่อน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับอ่าเคาน์เตอร์ของเรานะครับเคาน์เตอร์เดี๋ยวปิดเสียงน้ำก่อนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับเคาน์เตอร์ห้องน้ำของเรานะครับ เอ้ยไม่ใช่เคาน์เตอร์ห้องน้ำสิอ่ากระเบื้องนะครับ กระเบื้องผนังห้องน้ำนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อๆไปนะครับ ใครชอบก็กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ